สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยเนาะค่ะ ที่เพิ่นถามว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเที่ยง พระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนแล้วเฮาสิอยู่จั่งใด ก็ใช้ชีวิตปกติล่ะค่ะ ตอนนี้สถานการณ์นะคะ สถานการณ์และสภาพอากาศนะคะ ให้เบิ่งว่ายังแดดเปรี้ยงๆนะคะ แดดเปรี้ยงๆ พี่น้องทายซิว่ากี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้เบิ่งนะคะ 3 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ 3 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ นี่ค่ะ 3 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ มื้อนี้อากาศดีก็จะได้เห็นความแจ้งสว่างอีกนาน แม่น้อยก็จะมาถ่ายช่วง 3 ทุ่มให้เบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามันมาฮอด 6 ทุ่ม อากาศยังดี แม่น้อยก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ นี่คือทางด้านหน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าบ้านในการ 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 นาที เอาไปเบิ่งหลังบ้านกันนะคะ 3 ทุ่ม 5 นาที 6 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังบ้านกันนะคะ พ่อใหญ่กำลังเบิ่งฟุตบอล <coughs> เบิ่งแท้ๆ ฟุตบอลนี่ 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 นาที 6 นาทีนะคะ ยังแดดเปรี้ยงๆเนาะค่ะ อากาศยังดีๆนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่า 5 6 ทุ่มเนาะ ในบรรยากาศดีอยู่ แม่น้อยก็จะมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ สำหรับอากาศช่วงนี้ก็ ถ้าถามว่าหนาวบ่ บ่หนาวนะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ข้างนอกอยู่ประมาณที่ 18 องศานะคะ 18 องศา สบายๆนะคะ อากาศยังสบายๆนะคะ 3 ทุ่มนะคะ ก็ให้เบิ่งนะคะ สำหรับพี่น้องที่อยู่เมืองไทย พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คงสิบ่ตื่นเต้นนะคะ แม่น้อยก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง แบ่งปันประสบการณ์กันแล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่ง ผักพ่อใหญ่ก็เริ่มป่งแล้ว ของพี่น้อยก็ตัดไปกินเกลี้ยงไม่แล่นมาล่อนเนาะ เดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าเนาะ 3 ทุ่ม 5 6 นาที เดี๋ยวประมาณ 4 5 ทุ่ม เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์เริ่มแรกที่เขาจะเฉลิมฉลองกันสำหรับหน้าร้อน เฉลิมฉลองพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนนะคะ เขาจะเริ่มกินกันตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเฉลิมฉลองกันคือกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะ อีกรอบนึงนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ